อัดนะคุณ
ก็ดึงเวลาให้กูเลยส่ง
อัด อัดนะคุณโทรมาขอ
โอ้ ย ขอโทษทีนะคะสายหลุดนะคะ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์น่ะแป๊บนึง
ไอ้บ้าโทรเข้าทำไมไลฟ์สดฉันหลุด
เออถ้าถ้าถ้าได้ราคาจังไหนเดี๋ยวโทรหา
ไอ้บ้าหนูผี โอ้ยนอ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 
เออเออเดี๋ยวเป้าโทรหาเลย แล้วแต่ว่า
ถูกต้องบุรีรัมย์ชนะเป็นสอง
ตอนนี้เขาให้ต่ออย่างเดียวก็คุณเขาบอก
ขอโทษทีค่ะสายหลุดไปนะคะเป็นเหลี่ยมต่อนะตอนนี้นะคะ
ผมเช็ค
ตอนนี้แต้มสิบต่อสี่อยู่นะคะโอ้โหเมื่อกี้มีสายบาสเข้านะคะ
ผมเช็คแล้วเขาให้ต่อสามสอง
เซ็งเป็ดเลย
ให้เขาต่อสามสองเขาที่ร้องอยู่แต่ว่าผมผมว่าท่านได้เอ้ยว่าผมจะต่อไงเพราะว่าเกมให้มันดำเนินก่อน
จากด้วยหลัง
อืม
สวัสดีคุณชายละลานะครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านเลยนะคะขออภัยนะคะเมื่อสักครู่นะมีสายเข้าและสายโดนตัดไปนะคะ
ฮะ
โอ้ย ไอ้บ้านหนูผี
ไอ้พัดหนูผีเลยโทรมา
โทรมาสามครั้งแล้วเนี่ย
มันจะบ้าเปล่า
สายหลุดเลย อย่าโทรเข้าหานางนะคะตอนนี้นะคะ สิบใช่ไหมตอนนี้เราได้สิบแล้วใช่ไหม สี่ต่อสิบนะคะตอนนี้แต้มอยู่ที่สี่ต่อสิบนะคะเป้าหมายของเราที่สิบสามแต้มนะคะ สิบสามแต้มเท่านั้นนะคะที่เราต้องพุ่งชนนะคะ ตอนนี้แต้มสี่ต่อสิบค่ะ
เติมนี่แหละ
ปอนเปิด
เกมรับนิ่งเลย
ปอนยกขึ้นอาเตะใครจะไปรับล่ะคะโอ้โห
ไม่ดี
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเลยนะขออภัยนะคะเมื่อสักครู่นะคะหลุดไปนะคะเนื่องจากมีสายเข้าบ่อยเหลือเกินนะคะ
ด้วยสกอร์
โอ้โหเวลาเหลี่ยมที่ไม่ใช่เหลี่ยมหลังเท้าใครก็ได้โทรหาน้อยเหลี่ยมที่หนักๆอ่ะ
ได้นะ
พอเหลี่ยมอย่างนี้ทำไมคนโทรหาเยอะจังไม่เข้าใจเลย
คืนนี้ก็ได้เตะนะครับ
ยังไม่รู้นะคะจะออกใครนะคะอย่างเจ้ากะลาเขาต้องดีจริงนะถ้าเขาไม่ดีจริงไม่มีทางท้านะคะ
ตามทาง
ระดับอาร์ตท่าเรืออย่างเงี้ยนะคะ คงคงคงไม่ท้านะคะถ้าเขาไม่จริงนะคะแสดงว่าเขาก็ต้องไปซุ่มซ้อมมานะคะเจ้ากะลาหายไปเกือบสองปีแสดงว่าเขาต้องไปทำการบ้านมาอย่างดีนะคะ เพราะกะลามาถึงนะคะว่าเป้าหมายกะลาชี้มาหาอาร์ตท่าเรืออย่างเดียวเลยนะคะพุ่งเป้ามาเลยนะคะว่ามีให้สองหมื่นเลยนะคะขั้นต่ำนะคะ ปอนเปิดเข่าปอนยกขึ้นอาร์ตเตะค่ะลูกนี้
เสียดายไม่พอนะครับ
โอ้โหสวัสดีค่ะสวัสดีผู้ชมทุกท่านเลยนะคะขอหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะอันนี้เป็นไลฟ์สดตัวต่อเมื่อกี้นะคะจากเมื่อกี้นะคะเมื่อกี้สายหลุดไปนะคะ
จำนำไปครับตอนนี้ สิบเดือนยืนยาว สวัสดีคุณพนุมาตรนะครับ แต้มอยู่ที่สิบต่อสี่ครับ
ตอนนี้แต้มสิบต่อสี่ค่ะอาร์ตเป็นฝ่ายเสิร์ฟค่ะ
Go go ใส่เงินแล้วเหรอ
อันนี้เหลี่ยมเสิร์ฟฟรีข้ามฟรีนะคะอ้าวกาลา
ดีกว่า
โอ้โหง่ายมากนะคะ
โอ้
ลูกทำง่ายมากเลยนะคะ
อาทท่าเรือ
ตอนนี้ล่ะเจ้าแบงค์ชิง หกพัน บาทนะคะตอนนี้ฝั่งละ สามพัน นะคะเป็นออเดิร์ฟนะคะพอดีมาเจอแล้วก็เลยขอวอร์มก่อนนะคะ โอ้
แอดมินใช้เน็ตค่ายอะไรครับ
เอาไงอ่ะ
ไกลมาก แอดมิน รายวัน ถ้าจะไลฟ์สดได้เข้าไป ใช้เน็ตพอสแแล้วก็
ตอนนี้แต้มห้าต่อสิบค่ะ
ห้าบาท
โอ้โห ลูกเสิร์ฟเจ้าโน่ถ้าพลิกมานี่ก็ ถ้าพลิกเน็ตมานี่ก็โอกาสรับก็เป็นศูนย์เลยนะคะ ตอนนี้แต้มอยู่ที่สิบต่อห้าค่ะ
ถือว่ายัง
เบนเป็นฝ่ายเสิร์ฟเสิร์ฟไปโนเปิดหัวกะลายกเล็กขวามากระทืบลูกนี้โอ้โห
จังหวะ ครับสวัสดีคุณ
โอกาสเกี่ยวนี่นะคะ
อยู่ใน
<laughs> มาแม่มาแม่ อยากให้แบ่งนะมาเลยค่ะใครมาสนามได้หมดนะคะใครมาสนามนะคะ มาได้เลยนะคะใครอยากมีฝั่งอาร์ตนะคะมาสนามได้เลยนะคะ มาสนามเราจัดให้หมดนะคะโยดโอ้โห เก่งไม่พอต้องเก่าด้วยนะคะ
เก่ง
ตอนนี้คนเยอะมากแล้วนะคะ สิบ ต่อห้าค่ะสวนเบนนำอยู่ห้าช่วงตัวนะคะตอนนี้นะคะ
เปิดด้วยซ้าย
โอ้โหเปิดซ้ายนิ่งมากนะคะกะลานะคะบอลเดียวอื สวัสดีค่ะป้าโต้งนะคะสวัสดีนะคะสบายดีนะคะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะช่วงเย็นๆของวันศุกร์นะคะวันนี้เรามีนัดพิเศษกันที่สนามอมรชัยสี่นะคะเจ้าอาทท่าเรือนะคะเดี่ยวหลังเท้ากับเจ้ากะลาเมียนมานะคะ ชิงเงินรางวัลสี่หมื่นบาทนะคะเบื้องต้นนะคะ ส่วนเบนปูนปูนนะคะขอบคุณค่ะอาจารย์ขอบคุณกำลังใจเลยนะคะที่มีให้กับสวนเบนเรานะคะณตอนนี้ชิง หกพัน บาท
แต่การฉีกข้อเท้าแล้วก็จังหวะ ถือว่าใช้ได้ แล้วก็ต้องบอกว่าร่างกายของเขาเนี่ย
ปีหน้าออกเหรียญ
ติดตามค่ายนี้กันมานาน
<laughs> ปีหน้าออกเหรียญหลวงพ่ออาร์ต
อาท่าเรือ
รุ่นของแล้วไม่มีจน
สวัสดีคุณตะกร้อสายสัมพันธ์ครับ แย่งบรรลือโลกมาไหมครับ
สิบต่อห้าค่ะ
สิบต่อห้า
เปิดข่าวนิ่งนะคะล้นไม่ถึงค่ะบอลหนึ่งสองเตะเองอย่าให้เขาเกี่ยวนะเออนึกว่าจะให้เขาเกี่ยวอีกนะ สิบเอ็ดต่อห้านะคะโอ้โหป๊อตขึ้นทีใจหายใจคว่ำนะคะเนื่องจากเมื่อกี้นะคะลูกเตะลูกเดียวหอยป๊อตเขาเกี่ยวแต้มเขาขึ้นมาเลยนะคะ อันนี้เพิ่งได้เตะลูกที่สองนะคะในเกมนะคะ ตอนนี้สกอร์อยู่ที่สิบเอ็ดต่อห้าแล้วค่ะ สิบสามแต้มเท่านั้นนะคะที่เราจะพุ่งชนนะคะ
ท่านใดที่ต้องการนะครับทำ
ตอนนี้แต้มสิบเอ็ดต่อห้าค่ะ ยศ ไก่อยู่ปอนโอ้ยไม่แปล ตอนนี้แต้มอยู่ที่ห้าต่อสิบเอ็ดนะคะเราต้องการอีกสองแต้มเท่านั้นนะคะ ก็อยู่ที่ห้าต่อสิบเอ็ดค่ะสวนเบนสู้ๆขอบคุณครับน้องแก ห้าต่อสิบเอ็ดค่ะ อืม เจ้าโน่ก็ค่อนข้างกดดันแล้วนะคะตอนนี้นะคะ วันนี้โน่หยองมามีรายการที่พุทธบูชาด้วยมั้งคะน่าจะมีนะคะตอนนี้แต้มอยู่ที่สิบเอ็ดต่อห้าค่ะส่วนเบนเป็นฝ่ายส่งค่ะ
เจ็ดสิบต่อห้าครับ เปิดด้วยสายมาแล้วครับจังหวะนี้
อ่า โอ้โห ลูกเหยียบที่สุดยอดมากเลยนะคะ สิบเอ็ดต่อห้าค่ะ ห้าต่อสิบเอ็ดนะคะ
อาทะเลอ้าวนี่ฮะ
ได้เลยค่ะป๋าได้ค่ะ หกต่อสิบเอ็ดค่ะ
หกต่อสิบเอ็ดครับ
เอ้ยอย่าประมาทนะไปนะ
ลูกนี้ฉีกเหมือนกัน
ตอนนี้แต้มอยู่ที่หกต่อสิบเอ็ดค่ะโอ้โห <laughs>
สวัสดี
ก็อยู่ที่สิบเอ็ดต่อหกค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านเลยนะคะ
ทำได้หรือไม่
ตอนนี้สกอร์อยู่ที่สิบเอ็ดต่อหกค่ะ
สิบเอ็ดครับ
อาร์ตเสิร์ฟไปกะลาเปิดโยกขึ้นไกลลูกนี้โอ้
คือเจ้าตัวเนี่ยอังเชเลเนี่ย
ย
คือไม่รู้หรอกว่าชื่ออะไร
น่าติดมากเลยนะคะลูกนี้นะคะ
คืออังเชเลเนี่ย
ห้าต่อสิบเอ็ดค่ะ
ถ้ากดจังหวะคือไม่กดจังหวะ หนักมากจนเกินไปนะบางครั้งก็ หลอกผ่านได้ดี
โน่หลังเท้าล่างมาแล้วอาร์ตทำไงอาร์ตทำไง
ค่อนข้างที่จะ
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ข้ามในแต่ละครั้งอังเชเล
อือหือ
บทจะกดก็กด
เจ็ดต่อสิบเอ็ดค่ะ
แต้ม
ตอนนี้แต้มเจ็ดต่อสิบเอ็ดสิบเอ็ดต่อเจ็ดค่ะ
ปั่นล่างครับแผนนี้
ปอนทำไงปอนทำไงเอ้ย
ปอนสวนเป็นครับ นี่อังเชเลครับหนึ่งสองครับ
เอ้ย แปดต่อสิบเอ็ดค่ะ
โอ้ปอนสวนเบนจังหวะนี้ฮะ
อืมสองครั้งแล้วนะคะแต้มขึ้นมาแล้วนะคะแปดต่อสิบเอ็ดนะคะ
วันนี้คนเยอะนะครับ เดินทางเข้ามา แต้มแปดสิบเอ็ดครับ ปั่นล่างอีกแล้วครับ
หนึ่งยกไปอาร์ตเตะค่ะ
นี่
สิบเอ็ดต่อแปดค่ะ
บอลอาร์ตเจอยัดกาลา น่าจะได้ครับ
ไฟทูล <laughs> ขอบคุณค่ะ ไปเถอะจะได้ไม่เหนื่อย
มา
ตอนนี้แต้มแปดต่อสิบเอ็ดแล้วนะคะ
ก็ถือว่าหนักพอสมควรครับ เอาเลยครับแต้มตอนนี้อยู่ที่
ตอนนี้แต้มสิบเอ็ดต่อแปดค่ะก็ฟังชื่อดิแก๊งน้ำลาย
สิบเอ็ด เกมเสิร์ฟอยู่ที่อาทท่าเรือครับ เอาเลยครับโตโน่
โอ้เปิดหัว
หนึ่งสอง
อุ้ยจะติดอยู่แล้วเชียวควรจะติดได้แล้วนะคะจะปอนนะคะหลายรอบแล้วนะคะต้องติดแล้วนะคะ
เยี่ยมดิ
สวัสดีครับ ตอนนี้แต้มแปดต่อสิบเอ็ดค่ะออก
แต้มอะไรก่อน
แปดต่อสิบเอ็ด
สนามเกิดของชาไต้หวันใช่ไหมครับแอด
สิบเอ็ดต่อแปดเกมสิบสามค่ะ
เกมเกมสิบป่ะ
ตั้งแต่ยกชาไต้หวันขึ้น
ตอนนี้แต้มอยู่ที่สิบเอ็ดต่อแปดค่ะ
สิบเอ็ดต่อแปดครับ ก็ต้องพยายามที่จะปิดเกมให้เร็วเลยครับ อันเฉลยครับ
โอ้ลากเล่น
จังหวะ
อยู่ปอนเกี่ยวเออมันต้องได้สักทีสิเฮ้ยเออ
โอ้อ่าน
สิบสองต่อแปดนะคะ
อะไรวะพันร้อยเขียวดีที่หมายเว้ย
สามพัน
บอลสวนเบนครับ นิ่มเหลือเกินกับเกมรับ
โอ้ชนะชุดนั้นได้ด้วยเหรอเก่งว่ะ ไม่ธรรมดา
สิบสองต่อแปดค่ะแต้มเดียวเท่านั้นนะคะแต้มเดียวเท่านั้นนะคะเป้าหมายของพวกเรานะคะ
เรียกเราเยอะ
แต้มที่สิบสามต้องมาแล้วแต้มที่สิบสามต้องมาเปิดหัวอาโนยกโอ้โหมายากลูกนี้ มายากเลยนะคะโอ้โหกระทืบลูกนี้นะคะ ใครจะไปรับล่ะครับ สวัสดีค่ะสวัสดีท่านเลยนะคะอุ้ยยอดอาร์ต
อาท่าเรือ
หลังเท้าไปกับหลังหัน
ไม่ค่อย
ดี
อีนายทหารนะ
ได้ค่ะเสิร์ฟเองข้ามเอง
ยอดดิไอ้นายทหารนะกับทหารนะกับทหารนายทหาร
ค่ะเออ ใช่
ต้องยอมรับ
ดีนะไม่บอกวันทยาหัดด้วย
กินได้ไงวะสามสองชุดนั้นแข่งเลยไม่ธรรมดาวะ
อ่าแต่ล็อกเสิร์ฟด้วยนะให้ล็อกเสิร์ฟด้วยนะ
โอ้แล้วก็จะไปแพ้อะไรกล้องนก
สิบสองใคร เรายังไม่ได้เตะ
เตะไปแล้ว
อ๋อเตะตอนนู้นน่ะเหรอ
เออแพ้กล้องนกเช่นำเขาตั้งเยอะ
โอ้ย การตลาด
ตลาดอะไร เขามีให้เป็นแสนเป็นล้านเจ๊
ไม่เอาไม่สนุก
จะการตลาดได้ไง
ไม่สนุก ตอนนี้แต้มแปดต่อสิบสองค่ะ ครับอย่าโทรเข้าครับทีมงาน ตอนนี้แต้มสิบสองต่อแปด
ใช่ไหม
ขัดขวางการชมโอ้โหไอ้กุมาร
เออเอาเข้าไป
จะโทรทำโล่อะไรล่ะ
เออ
แปดสอง
หนึ่งยกขึ้นอาร์ตแต่โอ้โหยังจะเกี่ยวอีกนะคะ
หมดจริงๆครับจังหวะของ
ไม่เข้าใจเลย ลูกขนาดนี้ยังจะหงายแปรขึ้นมา
ดีนะไม่เสิร์ฟปิ้วๆมา
กะลาอาร์ตเตะตอนไหนครับน่าจะพักสักครู่หนึ่งจะเตะ
สวัสดีนะคะสวัสดีผู้ชมทั้งสี่สิบกว่าท่านนะคะขอบคุณเลยนะคะมาปุ๊บจุดบุหรี่ใส่เลย
นี่ไงจะเดินอยู่ใจเย็นดิโอ้
โอ้ นักกีฬาพี่ปลอดบุหรี่นะ ตอนนี้แต้มอยู่ที่สิบสองต่อแปดค่ะอาร์ตเป็นฝ่ายเสิร์ฟต้องการปิดแต้มนะคะ ไล่เส้นอนาโนไปกะลายกขึ้นโอ้ยหยอดอืมแตะเบาๆนะลูกนี้นะคะหลากหลายมากนะคะตัวนี้นะคะ โอ้โห
มาดูจังหวะเก็บเสิร์ฟ
มันเต็มไม่ได้แอดมินเขาเยอะ เขาเรียงกันเต็มหมดเลย ตอนนี้แต้มอยู่ที่สิบสองต่อแปดค่ะ อาร์ตเป็นฝ่ายเสิร์ฟ แต้มเดียวนะคะต้องการแต้มเดียวนะคะ เอ้ยเอาวสานค่ะเข้าวินแล้วขอบคุณนะคะขอบคุณทุกท่านเลยนะคะปักหมุดรอนะคะคงอีกสักพักนะคะน่าจะได้เตะเดียบเดี่ยวหลังเท้ากับเจ้ากะลานะคะขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมค่ะสวัสดีค่ะ
ไม่ได้นั่นแหละ